วิปัสสนากรรมฐาน พูดมาหลายวัน ก็อย่าเพิ่งเบื่อ เพราะว่า เป็นเรื่องสำคัญ ถึงจะฟังไม่เข้าใจก็เอาเป็นเขาเอาไว้ หรือว่าให้เห็นว่าพระศาสนาเนี่ยไม่ใช่เรื่องไร้สาระ เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ที่ต้องทำความเข้าใจ คนบางครั้งไม่ได้มาเรียนรู้พระธรรมอย่างลึกซึ้งอะไรก็เห็นว่าศาสนาเป็นเรื่องงมงายไร้สาระ เป็นเรื่องเสกเรื่องอ้อนวอน เรื่องอะไรที่ไม่เกิดประโยชน์ ก็ลองฟังดูแล้วกันว่าศาสนาเนี่ย มีเหตุมีผลมีการทดลองมีการลงมือปฏิบัติ เป็นขั้นเป็นตอนอย่างไร ฟังเป็นเขาเอาไว้บ้างก็ได้ พูดมาหลายตอนนะ ล่าสุดนี้ก็เรื่องของ การแยก การปฏิบัติเป็นสองส่วนสองวิธี อันแรกสมถกรรมฐาน อีกอันหนึ่งวิปัสสนากรรมฐาน สำหรับนักปฏิบัติต้องแยกก่อน สมถะคือเครื่องทำให้จิตสงบเป็นฌาน ดิ่งลึกเข้าไป กำหนดอารมณ์กรรมฐานเพียงหนึ่งเดียว วิปัสสนากรรมฐานเป็นเครื่องทำให้เกิดปัญญา กำหนดอารมณ์กรรมฐานเข้าไปที่กายที่ใจที่รูปที่นาม ที่ขันธ์ห้า รูปนามเกิดที่กายที่ใจอะไรรู้ไปทุกอย่างรู้ด้วยความเป็นกลางเกิดปัญญา พอเราเข้าใจอย่างนี้เราลงมือทำเลย คนส่วนใหญ่นักปฏิบัติก็จะทำในส่วนของสมาธิก่อน หรือว่าในส่วนของสมถะก่อน เพราะเป็นเรื่องที่กำหนดขึ้นมาไม่ยากวิธีการไม่ยาก เราก็นั่งสมาธิไปท่องพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยอย่างนี้ พุทโธอย่างเดียวให้รู้ว่าเป็นสมถกรรมฐาน พอพุทโธไปเรื่อยๆจิตเริ่มสงบความคิดปรุงแต่งหายไปวิตกวิจารหายไป สมมุติว่าจิตเข้า เป็น อุปจาระอัปปนาสมาธิเป็น ปฐมฌานฌานหนึ่งก็ได้ ก็ต่อไปเรื่อยฌานสองฌานสามฌานสี่ ดิ่งเข้าไป ไปต่อได้อีกเป็น อรูปฌานไปเลยถึงฌาน8ก็ได้ นี่คือสุดและสุดของ สมาธิ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทำได้ถึงฌาน8บางคนบอกว่าถึงฌาน9ด้วย อันนี้คือที่สุดของสมถะ เรียกว่าได้ ฌานสมาบัติใช้คำว่าฌาน พระพุทธเจ้าพระองค์เห็นว่าการเข้าไปอยู่ในระดับสมาธิขั้นสูงเนี่ยปัญญาไม่เกิด พระองค์ก็นึกถึงตอนที่พระองค์เป็นเด็ก ตาม พระเจ้าสุโธทนะ ไปงานพิธีแรกนาขวัญ นั่งใต้ต้น หว้า ลมพัดเย็นสบาย จิตเข้าเป็นปฐมฌาน โดยธรรมชาติ นึกถึงตอนนั้น ปฐมฌานเนี่ย เป็นสมาธิที่ เบาสบายจิตมีคุณภาพที่สุด ยังมีวิตกวิจารบ้างสามารถเดินปัญญาได้พระองค์ก็ถอย ฌานลงมาที่ปฐมฌาน อันนี้ สมถะไปสุดแล้ว ถ้าจะเดินวิปัสสนาก็ต้องกลับมาที่ปฐมฌาน หรือว่าถ้าทำเป็นก็ถอยไปที่คณิกะสมาธิเลยก็ได้อันนี้เราเตรียมจิตอย่างพร้อมแล้ว สมมติว่าเราได้อย่างนั้นเราถึงฌานสี่เราก็ถอยจิตลงมาที่ปฐมฌาน หรือต่ำกว่านั้นก็ได้ พุทโธพุทโธความคิดเกิดขึ้นรู้อันนี้เริ่มวิปัสสนาแล้ว เอาความคิดนี่มันเป็น หนึ่งใน ห้าของสังขารขันธ์ ความคิดก็คือสังขารขันธ์ คิดเดินละ นั่งนั่งไปอีกนึกถึง ตัวเองในอดีตอย่างนี้ ตอนเด็กเราเคยมาวิ่งเล่นที่วัดอย่างนี้เอาเป็นสัญญาก็ได้เป็นความคิดเป็นสัญญาก็ได้เป็นความจำในอดีต นั่งไปนั่งไปเจ็บขาขึ้นมาอย่างนี้เอา ความเจ็บมันเป็นเวทนาขันธ์ขึ้นมา นั่งไปนั่งไปได้ยินเสียงนกร้องเอานี่เป็น รูป ทางเสียง ทุกอย่างก็จะเป็นอย่างนี้ผัดกันไปผัดกันมาเกิดดับความคิดดับ รูปดับเวทนาดับความคิดเกิดเวทนาเกิดสับกันไปอย่างนี้ บางครั้งก็มีกิเลสเกิดอยากจะลุกอยากจะไปกิน อะไรอร่อย เดี๋ยวมันก็ดับแล้วเอากลับมานึกถึงคน ที่มาว่าเราโกรธขึ้นมาอีกแล้วเอา สักพักความโกรธดับไปเจ็บขาขึ้นมาอีกแล้ว ขันธ์ห้ามันก็เกิดดับอยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยทำไปเรื่อยอย่างนี้ใช้สมาธิระดับหนึ่ง ไม่สูงมาก เกิดปัญญาขึ้นมาทีนี้ เกิดปัญญาขึ้นมาเห็นว่า ไอ้กายกับใจของเรามันก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับอย่างนี้ ไม่ใช่คิดว่าเกิดดับนะเห็นว่ามันเกิดดับหลายท่านเนี่ยมาคุยกับผมบอกโอ้ผม เห็นเกิดดับ คิดเอา คิดว่าเกิดดับต้องเห็นว่ามันเป็นความคิด เป็นสังขารขันธ์ สังขารขันธ์นั้นถ้าเราไม่คิดว่ามันเกิดดับมันดับไปนั่นคือดับของจริง เห็นไปเรื่อยๆเห็นความเกิดดับ เห็นไปเรื่อยอีกเอาเห็นเอามันไม่ใช่ของเรา มันเกิดดับมันเปลี่ยนแปลงหาตัวเราไม่ได้ อันนี้ได้ปัญญา ระดับต้นถ้ามันชัดเจนเนี่ยก็ เห็น อนัตตา เป็นพระโสดาบันอย่างนี้ ปัญญาเกิดจากวิปัสสนาตรงนี้ ถ้าเดินปัญญาไปเรื่อยๆจนมันเกิดปัญญาวางกายวางใจได้หมดอวิชชาก็เป็นพระอรหันต์ อันนี้ได้พูดมาเนี่ยขั้นตอนตามตัวหนังสือนะ ยกตัวอย่างที่ว่าไล่ไปอย่างนั้น ทำฌานสมาบัติทำสมถะก่อน ถอยกลับมาทำวิปัสสนาให้ถูกต้อง ดูพระเข้าไปที่กายที่ใจจนเห็นอนัตตา จนเกิดความปล่อยวางได้ แยกอย่างนี้ตอนทำ ทีนี้สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเราต้องสังเกตตัวเองด้วย สมมติว่าเรานั่งสมาธิ พุทโธพุทโธอย่างเนี้ยจิตมันเข้าเร็วเลยนั่งแป๊บหลับตาไปแป๊บหนึ่งจิตรวมจิตรวมไปอย่างนี้ จะให้นั่งชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงก็นั่งได้เก่งเรื่องสมถะ ก็ทำสมถะให้สุดไปแต่สำคัญ อย่าไปติดในตรงสมาธิ ที่มันเป็นฌานเนี่ยมันมีความสุขมันมี อภิญญาอะไรต่างๆเหนือมนุษย์ขึ้นมา ครูบาอาจารย์วัดป่าหลายท่านเนี่ยท่านก็บอกว่า อย่าไปติด บางท่านไม่เชื่อนะก็มีนี่ฟังจากครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังต้องเดินปัญญาด้วยนะ ต้องเดินปัญญา แต่ว่าพูดนี้เรา เจโตวิมุตติเนี่ยพวกเจริญฌานสูงๆเนี่ยเขาเดินปัญญานิดเดียว ครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่าพอฌานสูงๆเข้าไปดูในฌานก็ได้ ให้หาผู้ว่าพุทโธหาไม่เจอก็เห็นอนัตตาเหมือนกัน ต้องสังเกตตัวเราถ้าเราเข้าฌานได้ก็แล้วกันทำฌานเป็น อย่างนี้เราเรียกว่าพวก ที่ทำสมถะเก่งก็เรียกว่าพวกสมถยานิกนะ หลุดพ้นด้วยเจโตวิมุตติ สังเกตตัวเอง ส่วนใหญ่ก็เป็น สายวัดป่าที่ทำสมาธิเก่งๆพวกนี้มีอภิญญารู้ใจคน เห็นอนาคตอะไรต่างๆแต่สุดท้ายก็ต้องเดินปัญญาเหมือนกันแต่ปัญญาของท่านเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจหรอกแต่ว่าครูบาอาจารย์บอกเดินในฌานได้ แต่ก็ต้องมีปัญญาด้วยมันถึงจะครบศีลสมาธิปัญญาแต่ว่าหนักไปทางสมาธิจึงเรียกว่าสมถยานิก หลุดพ้นด้วยเจโตวิมุตติพ้นด้วยกำลังจิตขั้นสูง นะไอ้บทที่สองนี่เขาเรียก วิปัสสนายานิก นั่งสมาธิยังไงก็ไม่เข้าสักที นะ จิตไม่รวม มัวแต่คิดนู่นคิดนี่อะไรก็ไม่รู้ ก็ให้เดินวิปัสสนาไปเลย นะนั่งไปก็คิดมันคิดขึ้นมาก็มีสติรู้ให้เร็ว คิดอะไรก็รู้ให้เร็ว เวทนาเกิดก็รู้สัญญาเกิดก็รู้ รูปอะไรเกิดรู้หมดเลยเอาจิตที่มันคล่องแคล่วว่องไวเนี่ยเดินวิปัสสนาไปเลย ทำฌานไม่ได้ก็เดินวิปัสสนาไปเลยก็มีหลายสายที่ทำอย่างนี้ หลวงพ่อปราโมทเนี่ยท่านก็อยู่กับหลวงปู่ดูเนี่ยท่านทำ สมถะจนถึงขั้นสูงไปแล้ว แต่ตอนหลังท่านมาสอนท่านสอนให้เดินวิปัสสนาไปเลยท่านบอกว่าถ้าใครทำวิปัสสนาได้ดูจิตได้ก็ทำไปเลย หลวงพ่อเทียนจิตตสุโภเนี่ย สายนี้ก็หลวงพ่อคำเขียนหลวงพ่อไพศาลวิสาโลเนี่ย ทำ วิปัสสนาเลยเหมือนกันหลวงพ่อเทียนท่านไม่ให้นั่งสมาธิลึกๆหรอก สายของยุบหนอพองหนอสายวิปัสสนาพม่าเนี่ย ของพวกมจรมหาจุฬาเขาทำกันเนี่ยศึกษากันเนี่ย ที่เคยเล่าให้ฟังอ่ะนั่งสมาธิครึ่งหนึ่งเดินครึ่งหนึ่งนั่งนานไม่ได้ถ้ามันเข้าลึกไปไม่เอา เอาวิปัสสนาเดินคณิกะอย่างเดียว พวกนี้เรียกว่าวิปัสสนายานิก หลุดพ้นด้วยปัญญาวิมุตติ ไอ้การที่จะเดินปัญญา สังเกตจิตสังเกตรูปสังเกตนามไปด้วยถ้าทำทีๆไปด้วยสุดท้ายมันเป็นฌานกัน แต่ต้องทำต่อเนื่องเรื่อยๆมันก็มีสมาธินั่นแหละถ้าไม่มีสมาธิมันไม่ได้หลุดได้เหมือนกัน แต่สมาธิมันจะน้อยหน่อย จึงเรียกว่าวิปัสสนายานิก แยกเป็นสองพวกตามจริตของแต่ละคน คนส่วนใหญ่เนี่ย เป็นปัญญาวิมุตติ คนส่วนน้อยเป็นเจโตวิมุตติ มีครั้งหนึ่งนะพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ประทับนั่งอยู่กับสาวกเนี่ยพระองค์ตรัสว่า ในที่นี้มีพระอยู่100รูป มีพระที่เป็น เจโตวิมุตติ25รูป มีพระอรหันต์ที่เป็นเจโตวิมุตติ25รูป มีพระอรหันต์ที่เป็นปัญญาวิมุตติ75รูป โดยประมาณนะผมจำตัวเลขไม่แม่นแต่ว่า อันนี้อาจจะตีความว่า สาวกของพระองค์เนี่ยส่วนใหญ่เป็นปัญญาวิมุตติ ถึง3 ใน 4ด้วยซ้ำ ในประมาณนี้ไม่แน่ใจตัวเลขแต่ว่า ปัญญาวิมุตติมากกว่า เจโตวิมุตติ เราทำก็ต้องสังเกตเอา สังเกตตัวเองก่อนเริ่มทำ แล้วก็ไปหาครูบาอาจารย์ที่ท่านถนัด ทางสมถะทางวิปัสสนาไป เอาฝากไว้เท่านี้